สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เผยเหตุแพรว คณิตกุล ฟรอยด์ ณัฐพงษ์เลิกราทะเลาะหนักเรื่องผู้หญิง ปิดฉากคู่รักเด็กแนวอย่างแพรว คณิตกุล เลิกแล้วแฟนหนุ่มอย่างฟรอยด์ ณัฐพงษ์หลังคบกันมา ห้า ปี ด้านคนสนิทคอนเฟิร์มเลิกกันจริง ไม่นานมานี้มีการทะเลาะกันหนักมาก ซึ่งก็พยายามปรับจูนกันแล้วแต่ไม่เป็นผลค่ะ แถมเหตุที่เลิกยังเป็นเรื่องผู้หญิงซะด้วย สืบเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้ โซเชียลจับผิดวันเกิดฝ่ายชาย แต่แพรวก็ไม่ได้ไปร่วมฉลองเหมือนปีก่อนๆ มาถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ที่เพิ่งผ่านมา ก็ยังไม่เห็นภาพคู่ สำหรับตอนนี้ทั้งคู่ได้ unfollow Instagram กันแล้ว และยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาอัปเดต ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอะไรยังไง รอฟังคำชี้แจงจากปากของทั้งคู่กันอีกครั้ง และขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่อีกแรงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เอ็มไทย ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ